ตัวผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ดูงานลายเฉลียงกันบ้างนะคะ ลายเฉลียงตัดมาแล้วสวยนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ลายเฉลียงของเปรี้ยวตัวนี้จะมีสีอยู่ประมาณ สี่ห้า สีนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ไปดูสีท้ายคลิปนะคะ ตัวผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ลูกค้าสั่งตัดสีเขียวมานะคะ สวยมากค่ะนะคะ ทางร้านตัดอัดกาวไว้เรียบร้อยนะคะ ลายเฉลียงใส่แล้วดูผอมใส่แล้วดูเพรียวนะคะ ก็ไปดูสีท้ายคลิปเลยค่ะ ว่าอยากได้สีอะไรก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ส่วนใครที่สั่งตัดลายเฉลียงสีเขียวมานะคะ รอรับสินค้าเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ